วิธีการลงทะเบียนซิม ais ด้วยตัวเองง่ายมากทำตามได้เลย ก็เริ่มต้นนะครับเราจะไปโหลดแอป My ais นะครับบน Google Play หรือว่า Play Store ตรงนี้เลย จากนั้นพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ My ais เลย ตัวนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลย จากนั้นทำการกดติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะครับ ในการลงทะเบียนซิมนะครับเราจะใช้มือถือที่มีเน็ตในการลงทะเบียนซิมนะครับ จะใช้มือถือของคนในครอบครัว หรือว่าใช้มือถือของเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมี Wi-Fi ก็ใช้ Wi-Fi ในการลงทะเบียนซิมเหมือนผมก็ได้นะครับ สะดวกดี ตัวนี้ดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดตรงนี้ หรือว่าไปที่หน้าจอหลักก็ได้นะครับ ก็จะมีแอป My ais นะครับตรงนี้เลย ให้เรากดไปที่แอปเลยครับ จากนั้นนะครับเมื่อขึ้นหน้านี้แล้วให้เรากดเปิดใช้ซิมสมัครไฟเบอร์นะครับตรงนี้เลย จากนั้นนะครับกดเปิดใช้ซิมตรงนี้เลยครับ และทำการนะครับเลือกภาษาให้เรียบร้อย ก็เลือกภาษาไทยก็ได้นะครับ ง่ายดี ก็กดไปที่แถบเมนูภาษาไทยเลยครับ จากนั้นนะครับมันจะให้เราเตรียมซิมการ์ดนะครับเพื่อสแกน QR code โดย QR code นะครับจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกันที่เราซื้อซิมมานะครับ ก็จะมีทั้งในแผงซิมนะครับในลักษณะนี้นะครับตามรูปเลย หรือว่าเราจะใช้ QR code บนปกซิมก็ได้เหมือนกันนะครับ2ที่นี้จะเป็น QR code ตัวเดียวกันเลย ก็ถ้าเรานะครับเตรียม QR code เสร็จแล้ว ให้เรากดเริ่มทำรายการตรงนี้เลย จากนั้นมันจะขออนุญาตเข้าถึงการถ่ายรูปและวิดีโอของเรานะครับ ให้เรากดขณะใช้แอปนะครับ หรือว่าเฉพาะครั้งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดได้ทั้ง 2 ตัวเลย ผมจะกดที่ขณะใช้แอปนะครับ จากนั้นเราก็สแกน QR code ที่เราเตรียมไว้ได้เลย โดยจะให้ QR code นะครับอยู่บนเฟรมตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเราสแกน QR code ได้แล้วนะครับ ให้เรามาตรวจเช็คอีกหนึ่งทีนะครับว่ารหัส 13 หลักที่อยู่ใต้ QR code นะครับ ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถูกต้องกับตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เลย ก็ถ้ารหัส 13 หลักนะครับ ไม่ตรง เราก็สามารถนะครับกดและทำการแก้ไขได้นะครับ จะลบและพิมพ์ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเมื่อรหัสตรงแล้วให้เรากดเปิดใช้งานตรงนี้เลย จากนั้นให้เราพิมพ์นะครับเบอร์โทรศัพท์ของซิมใหม่นะครับที่เราจะเปิดใช้งาน ก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้เลย เมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วให้เรากดเปิดใช้งานได้เลยครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ให้เรากดอนุญาตได้เลย โอเค ขั้นตอนนี้นะครับเราจะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและใบหน้าของเรานะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าเราเตรียมบัตรประชาชนแล้วนะครับ ให้เรากดพร้อมแล้วตรงนี้เลย จากนั้นก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับของเจ้าหน้าที่มาแนะนำก็ให้เรานะครับถ่ายรูปบัตรโดยที่บัตรประชาชนนะครับ จะต้องอยู่ในกรอบสีเขียวในลักษณะนี้เนาะและรูปถ่ายในบัตรประชาชนนะครับ ก็จะเป็นกรอบเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็วางตำแหน่งบัตรประชาชนให้ตรงนะครับ เมื่อวางตำแหน่งตรงแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มสีเขียวตรงนี้เลย โอเค ถ้าเราแน่ใจนะครับว่าเราถ่ายรูปชัดแล้วนะครับ ตัวหนังสือไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ ไม่มีภาพเบลอก็ให้เรานะครับ กดใช้รูปนี้ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้เราสแกนใบหน้าของเราให้อยู่ในกรอบนะครับ และทำการหันซ้ายหันขวานะครับ ตามที่แอปแนะนำเลย จากนั้นเราจะได้รูปถ่ายของเรามานะครับ ถ้าเราโอเคกับรูปแล้วก็กดใช้รูปนี้ตรงนี้เลยครับ โอเค และมันจะมีข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ กับข้อมูลซิมขึ้นมาในลักษณะนี้เลย ก็ให้เรานะครับตรวจเช็คข้อมูลของเราให้ดีนะครับ ทั้งเบอร์โทร ทั้งชื่อและนามสกุลนะครับ เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถูกเราก็สามารถกดแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าข้อมูลของเราถูกแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันตรงนี้เลย โอเค ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนซิมแบบเติมเงิน AIS นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนำซิมนะครับไปใส่ในมือถือและโทรเข้า1ทีนะครับ ถ้าโทรติดก็สามารถใช้งานซิมได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ